ต้อนรับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีด้วย น้ำนะครับเนี่ยซึ่งเป็นมงคลอย่างยิ่งอาหลวงพ่อหลวงพี่ทุกท่านนะครับ อานิมนต์นั่งครับ ครับให้หลวงพ่อได้พักผ่อนคลายอิริยาบถสักครู่หนึ่ง นะจ๊ะคุณโยมทุกท่านที่อยู่ด้านนอกนะจ๊ะคุณโยมถ้า นึกถึงหลวงพ่อไม่เห็นก็ให้ทำจิตสบายๆจะได้เห็นหลวงพ่อในกลางจิตของเรานะครับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี รูปนี้นี่แน่นอนนะอาตมาพูดคำนี้ชัดๆง่ายๆซึ่งวันนี้หลวงพ่อเมตตานะครับยังความปลื้มปิติ มายังวัดสุวรรณประสิทธิ์โดยหลวงพ่อพระครูประกาศสมาธิคุณ นะยังความปลื้มปิติซึ่ง หลังจากหลวงพ่อได้ นั่งพักสักระยะหนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลวงพ่อท่านจะได้ ขึ้นสู่อาสนะอาสน์ซึ่งจะได้กราบ นิมนต์ หลวงพ่อเจ้าคณะเขตได้ถวายสักการะ ท่านไวยาวัจกรได้เป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกา ถวายสักการะ ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นประธานในพิธี หลังจากนั้นหลวงพ่อเจ้าคณะเขต ท่านพระราชรัตนสุนทร เจ้าคณะเขตบึงกุ่ม ได้กล่าวถวายรายงาน นำเรียนเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับซึ่ง ขณะนี้ ก็เอาตรงนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะครับครับทุกท่านได้ประคองอัญชลีนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านขอกราบ นิมนต์หลวงพ่อพระราชรัตนสุนทรเจ้าคณะเขตบึงกุ่มวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ได้เป็นตัวแทนของคณะพระภิกษุสงฆ์ ทั้งนั้นถวายสักการะต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ผู้เป็นประธานในพิธี ต่อไปขอเจริญพรเรียนเชิญคุณโยมวัชรชัยเจริญศรี ไวยาวัจกรวัดสุวรรณประสิทธิ์ซึ่งเป็นตัวแทนของคณะอุบาสกอุบาสิกาทั้งนั้นในมณฑลพิธีแห่งนี้ เป็นตัวแทนของญาติโยมทุกท่านนะจ๊ะตอนนี้ได้กล่าวสักการะได้ถวายสักการะนะครับถวายสักการะต่อพระเดชคุณหลวงพ่อ นะครับ โยมทุกท่านสาธุให้ได้ยินมาถึงด้านในดังๆสามครั้งสิจ๊ะ สาธุสาธุโอ้ชื่นใจจังเลย นี่นะอืม ก็เดี๋ยวลำดับต่อไปก็ขอกราบรัตนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ อ่าโอเคยังมีตัวแทน จากสมาคมชมรมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะเจริญพรคุณโยมเอกกฤษนารายรักษาจากคุณโยม สี่สี่ท่านเลย
ป้าบุญสมนะ ป้าบุญสม ป้าบุญสมสารสิทธิธรรม
ครับโอเคครับเอาสี่ท่านเลยคุณโยมเพราะว่าโครงการเรามีอุบาสกอุบาสิกาอ่ะคุณโยมสาธุให้ท่านด็อกเตอร์ด้วย นี่นี่สมาคมชมรมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนี่องค์กรชาวพุทธผู้อยู่กำลังสำคัญเจริญพรโยมป้าบุญสมสารสิทธิธรรมนี่โยมอุปถาก วัดสุวรรณประสิทธิ์โยมอุปถัมภ์โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ นะครับนี่มาจนถึงรุ่นที่สี่สิบเก้าได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมกับพระเดชคุณหลวงพ่ออาโยมทุกท่านสาธุด้วย โอ้สาธุสาธุสาธุ นี่ได้บุญเหมือนกันเลย เห็นไหมนี่ถ้าผู้นำเราเป็นโสดาบันคนสาธุตามเป็นโสดาบันตามเลยนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดอย่างนั้น นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวไว้นะถ้าผู้นำบุญคุณโยมบรรลุคุณธรรมขั้นสูงเนี่ยผู้ตามบรรลุตามแน่นอนนะครับ ไม่นอกทาง ไม่นอกทาง นะ งั้นก็ได้ คุณแม่ แข็งแรงคุณโยมแข็งแรงเนี่ยแข็งแรงนะดูจากผู้ที่ทำบุญบ่อยๆคุณโยมนะผู้ทำบุญบ่อยๆในใจจะเข้มแข็ง ใจปลอดโปร่งใจแข็งแรงนะ เป็นมงคลนะครับ ก็ขอกราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เมตตา เป็นประธานในพิธี มอบเกียรติบัตรนะครับขอกราบ นิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งขอรับ โอเคครับ
รายงานครับขอขอรายชื่อ ที่ช่วย ดำเนินการทางรายชื่อนะ
ครับ ครับลำดับต่อไป ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณพระราชรัตนสุนทรเจ้าคณะเขตบึงกุ่มวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามได้กล่าวถวายรายงานและเปิดตัว พระภิกษุสงฆ์ผู้สำเร็จจากโครงการนี้เข้ารับเกียรติบัตรเป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบนิมนต์ครับ
ขอประทานกราบเรียน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม เก้า พระราชรัตนสุนทร เจ้าคณะเขตบึงกุ่ม ในนามศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสุวรรณประสิทธิ์ ซึ่งมีท่านพระครูประกาศสมาธิคุณ เจ้าวาดพร้อมด้วยคณาจารย์ และพระวิปัสสนา ผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น รู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ได้เมตตามาเป็นประธานมอบวุฒิบัตรและประธานโอวาท แก่ผู้ผ่านการอบรมทดสอบความรู้ ทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎี ตลอดจนวิธีการเผยแพร่พระพุทธศาสนา พระเดชพระคุณได้ให้ความเมตตา มาเป็นประธานในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นสิริมงคล และเป็นเกียรติอย่างสูง ก่อนจะประ ประกาศพิธีมอบวุฒิบัตร เก้าขอประทานโอกาสกราบเรียน ถวายรายงานเพื่อทราบ เกี่ยวกับการอบรมพระวิปัสสนาพอสังเขปดังนี้ การอบรมพระวิปัสสนาครั้งนี้เป็นรุ่นที่ สี่สิบเก้า ซึ่งมีพระครูประกาศสมาธิคุณ เจ้าวาดวัดสุวรรณประสิทธิ์ เจ้าคณะแขวงคลองกุ่ม เป็นผู้อำนวยการการอบรม หลักสูตรสามเดือน กล่าวคือภาคปฏิบัติกรรมฐานหนึ่งเดือน ภาควิชาการสองเดือน ก่อนการเปิดการอบรม ได้มีการประชุมวางแผน การเตรียมการสอนงบประมาณ และสถานที่เพื่อให้การอบรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและราบรื่น และได้มีหนังสือแจ้งข่าวการอบรมไปยังเจ้าคณะจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ปรากฏว่ามีพระภิกษุสามเณร เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ จำนวนหนึ่งร้อยแปดรูป โดยมีผู้ผ่านการ อบรมหลักสูตรจำนวนเก้าสิบสี่รูป วิชาที่ใช้การอบรมคือ อภิธรรมเบื้องต้น วิปัสสนาภูมิหก วิสุทธิเจ็ด สมถวิปัสสนา กรรมสิบสอง วิปัสสนาญาณสิบหก วิชาสอบอารมณ์ การฝึกเทศฝึกพูดแบบต่างๆ และเทคนิคการสอนจริยศึกษา โดยมีพระวิปัสสนาและคณาจารย์หลายท่าน ได้ถวายความรู้ ภาคปฏิบัติและภาควิชาการ เมื่อจบหลักสูตรการอบรมแล้ว พระวิปัสสนาจารย์จะได้เดินทางกลับวัดต้นสังกัด เพื่อไปอบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณร ประชาชน นิสิตนักศึกษาและนักเรียน ตามจังหวัดต่างๆที่ได้อาราธนามา ทั้งวิชาวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาจริยธรรม ในปัจจุบันนี้มีโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆได้ติดต่อพระวิปัสสนาจารย์ไปสอนเป็นจำนวนมาก นับได้ว่าพระวิปัสสนาจารย์ที่ได้จบหลักสูตรการอบรมในครั้งนี้ ได้บำเพ็ญคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาโดยแท้ บัดนี้ ผู้จบการ หลักสูตรการอบรมวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ สี่สิบเก้า ได้มาประชุมพร้อมแล้ว เก้า ในนามศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย วัดสุวรรณประสิทธิ์ ขอประทานโอกาสกราบรัตนาเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้โปรดมอบวุฒิบัตร และประทานโอวาทสืบต่อไป ทั้งนี้จะเกิดเป็นประโยชน์โสติผล เผยแพร่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขอประทานกราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูง
เปิดตัว รายชื่อ ครับ รายนามของพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ สี่สิบเก้า ที่ได้รับวุฒิบัตรนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านได้เดินแถวเริ่มต้นตั้งต้นตั้งต้นเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับตั้งต้นเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับก็ขอนิมนต์นะครับนิมนต์นะครับ ตามเลขที่นะครับตามเลข พระมานิตมานิโต พระสายันเศรษฐวันโน พระอภิชัยวชิระมโน พระธนชัยชุตินทโร พระบุญมีทีปธรรมโม พระคัมภาขิปสิทโธ พระมงคลอธิปัญโย พระรุ่งเรืองกตสาโร พระวัชรินธรรมคุตโต พระพิญโยเขมจาโร พระนรงค์อานันโท พระบุญเรืองกัลยาโน พระสุรชัยทิตสีโล พระสนิทถาวโร พระณัฐกฤษกิติยาโน
มาหลวงพ่อมา
พระสอคือปัญญาวุโธ พระรังสีปสันโน พระประยุทธ์ปัญญาวุฒโธ พระสรภพสารโท พระสมศักดิ์ยโสธโร พระธีรวัชชวนปัญโย พระธรรมพจน์อาภัทโร พระโสมสกโก พระฉัตรมงคลธีระปัญโย พระบุญเกื้อโพธิสาโร พระจิรชัยจิรชโย พระทรงกรดกตปุญโญ พระพรพลชัยสุวรรณโน พระสุปลักปิยธรรมโม พระสุเทพกันตะปุญโญ พระบรรจุจารุวังโส พระสุนันท์กันตะวีโร พระกิติเชษสิริภูมิพโล พระขจรอาภัสโร พระวิชานนท์ประภัสโร พระปิติวัฒฐานากโร พระสมชัยทิตมังคโล พระศักดาสันติโก พระคุณาพจน์คุณากโร พระวันชัยจิระวุฒโธ พระวิเชียรชุตินทโร พระวัชรชัยวรธรรมโม พระองค์อาจอนุตตโร พระสุพิษปิยสีโล พระจิตพิทักษ์จารุวันโน
เปิดเปิดย่ำเลยครับเปิด
พระวุฒิไกรยติกโร พระเมธาสิทธิสุรปัญโย พระสาโรธมันตะเสวี พระบำรุงสันตกายโย พระชาคโรชุติมันโต พระพิ พระจิราพัฒน์จิระธัมโม พระทวีสิทธิสัทโธ พระสมชายสุจิตโต พระสมบัติฐานจาโร พระประสงค์อัคคดัมโม พระวิทยาโชติโก พระอภิชาติอภิชาโต พระเด่นปัญญาวชิโร พระท่องตาอภิวโร พระสิทธิชัย ปัสสวโร หลวงพ่อได้รับ นะครับกระเป๋าจากญาติโยมด้วยนะครับช่วยกันกันไปเรื่อยๆนะครับจะมีอุบาสกอุบาสิกาผู้ศรัทธา ได้น้อมนำกระเป๋าและจตุปัจจัยบางส่วนมาถวายด้วยนะจ๊ะคุณโยมอนุโมทนา พระรัชพลกันตสีโล พระอลงกรณ์ขันติจิตโต พระประยงอินทวังโส พระภูรินทรทัตถาทัตโต พระอภิรัตสุขกาโม พระสวัสดิ์สิริปัญโย พระสุภกรประภากโร พระจันทาฐานรัสโต พระสัมพันธ์ผาสุโก พระสมัย กัลยาโน พระอุดมพัฒจักกะธัมโม พระสมบูรณ์กิติโต พระอัมพรญาณวีโร พระอารามสารโท พระจิรานุวัตรอติชาคโร พระบริบูรณ์กตสาโร พระสุทินติสโร พระสุรัตน์จันทสาโร พระวิโมกสุเมโท พระสมโพธิอมโร พระกล้านรงค์กันตสีโล พระพงศธรกิตติคุโน พระรัฐกิจอติธรรมโม พระรุ่งเรืองสิริทโร พระลอยปุณณสิริ พระณัฐพลกิติยาโน พระรุ่งสมจิตโต พระภาคภูมิเดเวียนปุริทัตโต พระอุกฤษปัญญาทโร พระวิโรธชิตะปัญโย พระสุทธิรักษ์ ประภัสโร พระทศพลขันติพโล และสามเณรธีระ อันนี้ในส่วนของ อ่า พระวิปัสสนาจารย์นะครับรุ่นที่สี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายนามของ พระพี่เลี้ยงที่ได้รับใบเกียรติบัตรนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นยี่สิบเจ็ดท่านนะครับ พระอาจารย์ประเสริฐตุลธรรมโม พระครูธรรมวรธรรมพินิจฐานวโร พระอาจารย์สำรวยธรรมธีโร พระครูสังฆรักษ์จรูนเตชะพโล พระชาญชัยยติโก พระอธิการประดิษฐ์สุทินโน พระสุเทพอมโร พระนิวัตปัญญาวชิโร พระฐานัสสัจจวโร พระจำลองสุภาโว พระนาวินโคสโชโต พระเสริมสิริวันโน พระพงธรสุมังคโล พระอุเทนอภินันโท พระแผนโชติวโร พระชูศักดิ์จิตตสังวโร พระอภิชาติธรรมทีโป พระชัยวิชิตปริสุทโธ พระทองดีทิตเวโท พระธนชาติญาณวีโร พระเด่นปริปุณโญ พระโอภาสจารุวันโน พระประวิทฐานวโร พระอำนวยพรอธิมุตโต พระกมลศักดิ์วรโชโต พระโชคชัยพัทธวโร พระสมธีระธรรมโมนี่คือรายนามของพระพี่เลี้ยง นะครับที่ได้รับเกียรติบัตร แต่หัตถ์ของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ นะครับ ซึ่ง เราต้อง อนุโมทนาบุญ กับ ญาติโยม ผู้ที่จบ ในการเรียนพระวิ อภิธรรมนะเรียนพระอภิธรรม ก็จะได้เข้ารับ เกียรติบัตร ประกาศนียบัตรอภิธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่ง ก็จะมีชั้นนะครับในเบื้องต้นนี้มีอยู่สองชั้นที่ญาติโยมทุกท่านได้ ตั้งใจเรียนศึกษา หลักอภิธรรม ปิฎก นะครับตั้งแต่จุลอภิธรรมิกะเอกแล้วก็มัชฌิมะอภิธรรมิกะเอกนะครับนะ นะซึ่งอยู่ในขั้นกลางนะครับมัชฌิมะ นะครับ เกียรติบัตรนี้ เป็นใบการันตีและยืนยันว่าทุกท่านได้ ผ่านการรับการฝึกแนวทาง นะครับ ในการอบรม พระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ สี่สิบเก้า นะจ๊ะคุณโยมเจริญพรต่อเลยนะจ๊ะ คุณโยมธงชัยเอี่ยมปิ่นจุลอภิธรรมิกาเอก นางเพ็ญจันทร์ กุศลสมบูรณ์ จุลอภิธรรมิกาเอกนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียม ในส่วนของ โต๊ะเครื่องเคียงสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเรามี ญาติโยมที่เป็นนารีนะครับเข้ารับด้วยนะจ๊ะคุณโยมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอ่า โยมแม่ยืนเลยนะจ๊ะโยมแม่ยืนเลยจ้ะเพื่อความร่วมรัดแก่เวลาคุณพ่อยืนเลยครับเพื่อความรวบรัดในเวลาครับ นายธงชัยเอี่ยมปิ่น นางเพ็ญจันทร์กุศลสมบูรณ์ นางสาวสรัญญายันสำโรง นางนันทพรชวนเสถียร นางสาวพิพัตราสุวรรณบัตร นางลัคนาอังสุนันท์ นางอาภรณ์พัฒน์ละภาคพร นางสาวนิจารีกรุณายาวงศ์ และนางสาวกาญจนวรรณกิจเจริญทรัพย์ดีอันนี้ในส่วนของจุลอภิธรรมิกเอกนะครับ นางสาวธมนวันปัญโยแสง นายสุรศักดิ์ส่งรุ่งอรุณ นายสัญชัยมิ่งเจริญ นางสาวชูจิตโกยะวาทิน นางสาวสศิธรอนันตพันพงศ์ นางสาวมลิวัลลาภอุปถัมภ์อันนี้เป็นส่วนของคฤหัสถ์ที่ได้รับประกาศนียบัตรอภิธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ส่วนของพระสงฆ์นั้นทราบว่าน่าจะรับก่อนแล้วนะครับนะ หลวงพ่อครูบาอาจารย์ทุกท่านครับเดี๋ยวลำดับสืบต่อไป สิ่งที่เป็นมงคลที่สุด สิ่งที่เป็นปัญญาธรรม ส่วนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้กล่าวสัมโมทนียกถาและเมตตากล่าวปิดโครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ สี่สิบเก้า เป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบอาราธนานิมนต์ครับ